สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้นะครับผมจะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญนะครับเหรียญขวนเหลี่ยมครับผมอุ้ยนะครับ ไม่ใช่นะสิครับเป็นเหรียญนะครับเหรียญห้าบาทกับเหรียญสิบบาทครับผม ที่ผมพูดว่าเหรียญขวนกับเหลี่ยมเนี่ยครับอ่าครับครับไอ้ขวนกับอีเหลี่ยมนี่คือก็คือว่า เหรียญสองพศนี้นะครับอ่าสองประเภทนี้นะครับสองพศนี้นะครับเป็นเหรียญที่นักสะสมนะครับนิยมอ่า ประกาศรับซื้อและก็ตามหาและก็นิยมสะสมมากนะครับเนื่องจากว่านะครับเป็นเหรียญนะครับที่มี ลำดับการผลิตน้อยนะครับเป็นตัวติดนะครับในลำดับหายากของเหรียญประเภทนั้นนะครับผม แล้วเรามาดูกันเลยครับว่านะครับเหรียญขวนกับเหลี่ยมนี่เหรียญอะไรบ้างนะครับผมนะครับ นะครับ เหรียญขวนก่อนนะครับผมเหรียญไอ้ขวนก่อนนะครับเหรียญห้าบาทครับผมเหรียญห้าบาทนะครับพศครับผม ดูนะครับ นี่ครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับ เอฟ ซี นี่ครับผม สองพันห้าร้อยสี่สิบหกอันนี้ครับ หรือเหรียญไอ้ขวนนั่นเองครับผมเหรียญไอ้ขวนนั่นเองนะครับเป็นเหรียญที่นะครับมีจำนวนการผลิตนะครับผมมีจำนวนการผลิตนะครับอ่า หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันเหรียญนะครับผมเหรียญผลิตนะครับเหรียญผลิตหมุนเวียนเหรียญห้าบาทนะครับผมปีสองห้าสี่หกนะครับผมหนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันเหรียญนะครับผม เป็นเหรียญไอ้ขวนนะครับผมที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ ถ้าท่านไหนมีนะครับก็สามารถนะครับส่งเหรียญไอ้ขวนนี้มาให้ผมได้นะครับโดยผมประกาศรับซื้อนะครับเหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับถ้วนนะครับ ถ้านะครับถ้าสมมุติว่านะครับเหรียญนั้นนะครับเป็นเหรียญที่ไม่มีขีดหน้าบ่อนะครับเหมือนที่อยู่ในเหรียญนี้ครับผมนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญไอ้ขวนนะครับไอ้ขวนรูปหล่อครับผมไม่มีขีดหน้าบ่อนะครับผม นี่นะครับ ดูสังเกตนะครับบริเวณกระเบื้องครับผม คำว่าบอยไม้ครับบาทนะครับ มันจะไม่มีขีดนะครับมันจะไม่มีขีดนะครับที่ตรง ที่ตรงกลางนะครับระหว่างเลขห้าไทยกับบอยไม้นะครับผมนะครับจะไม่มีขีดหน้าบ่ออันนี้เรียกว่าเหรียญไอ้ขวนรูปหล่อครับผม อันนี้เหรียญไอ้ขวนรูปหล่อรับซื้อนะครับขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนะครับ ท่านใดมีก็ส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยนะครับนะครับผมนะครับ อันนี้นะครับผมด้านหลังก็เหมือนกันครับ ไม่ต้องดูมากครับดูแค่พศนี่เองครับผมพศสี่หกครับผม ถ้าเป็น ถ้าเป็นไอ้ขวนธรรมดาที่ไม่รูปหล่อคือว่าไอ้ขวนที่มีขีดหน้าบ่อนะครับก็รับซื้อสี่ร้อยบาทนะครับขั้นต่ำนะครับผมสี่ร้อยบาทขั้นต่ำก็ผ่านไปนะครับเหรียญขวนครับผมต่อไปเหรียญเหลี่ยมครับอีเหลี่ยม เหรียญอีเหลี่ยมเนี่ยครับเป็นเหรียญสิบบาทนะครับที่นะครับผมประกาศรับซื้อและก็ทำคลิปไปให้ เอฟ ซี นะครับได้ ทราบไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับหรือหลายคลิปแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งนะครับมีจำนวนการผลิตนะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่น เหรียญนะครับผลิตไม่ใช่น้อยนะครับ เอฟ ซี เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยอันดับที่สามนะครับรองจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญอีเหลี่ยมนะครับผม หันมาดูข้างหน้าเลยครับผมนี่ครับปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด ครับผม เอฟ ซี เป็นเหรียญที่นะครับเป็นตัวติดลำดับที่สามของรัชกาลที่เก้านะครับ นักสะสมนิยมสะสมและก็ประกาศรับซื้อกันนะครับ ทุกเพจทุกเว็บทุกช่องนะครับ ประกาศรับซื้อเหรียญสิบ บาทปี สี่สิบเอ็ด นะครับผมผมรับซื้อขั้นต่ำนะครับ ประกันราคาให้ที่ ห้าสิบ บาทครับถ้าสภาพแบบนี้ครับผม ห้าสิบ บาทขั้นต่ำครับ นะครับผมนี่ครับ ถ้าไม่ได้ราคานี้ก็นะครับก็ไม่ต้องส่งมานะครับผม เอฟ ซี ครับ ก็นี่นะครับผมนี่เลยครับเหรียญสิบ บาทปี สี่สิบเอ็ด นะครับ ท่านมีสิบเหรียญนะครับ ท่านก็ได้แล้วนะครับห้าร้อยบาท เงินห้าร้อยจากผมแค่ท่านเอาเงินแค่ห้าสิบ บาทมาแลกนะครับ เห็นไหมครับว่านะครับ จำนวนเงินแค่ห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะเพิ่มเป็นห้า ห้าร้อยบาททันที เพิ่มตั้งนะครับ เท่าไหร่ครับ เอฟ ซี เพิ่มตั้งสิบเท่านะครับผมเพิ่มตั้งสิบเท่านะครับ จากห้าสิบ บาทนะครับห้าเหรียญ มาแลกเงินห้าร้อยจากผมได้เลยนะครับ ท่านไหนมีนะครับก็สามารถนะครับส่งเหรียญมาให้ผมได้เลยนะครับผมอ่าลืมบอกไปนะครับอ่าให้ท่านส่งมานะครับ ถ้าท่านจะส่งครับ ให้ท่านส่งไปรษณีย์นะครับ ผมไปรษณีย์แบบลงทะเบียนนะครับ เพราะว่าค่าส่งจะได้ถูกครับ ผมจะได้จ่ายเงินค่าส่งให้ท่านด้วยนะครับ นะครับ สำหรับวันนี้ก็นะครับขอนะครับ ขอจบคลิปนะครับ ประกาศรับซื้อเหรียญขวนเหลี่ยมนะครับ คู่ขวัญแห่งปีไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็นะครับอ่าอีกไม่กี่วันก็สงกรานต์แล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่เดินทางกลับบ้านหรือไปไหนก็ตามนะครับ อ่าขับรถให้มันระมัดระวังนะครับผม ทุกวันนี้อุบัติเหตุนะครับ เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ท่านก็นะครับ ควรเอาใจใส่นะครับ เมาแล้วก็อย่าขับรถนะครับ เพราะว่าคนรอบข้างรอท่านอยู่นะครับ ท่านอาจจะเป็นบุคคลสำคัญของครอบครัวก็ได้นะครับ ผมถ้าท่านเป็นอะไรไปนะครับ ครอบครัวท่านจะลำบากลูกเมียท่านจะนะครับลำบาก ก็ขอเตือนกันนะครับผม เอฟ ซี ครับ อ่าวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เป็นแค่นี้ก่อนนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็สามารถนะครับกดติดตามนะครับได้ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ และถ้ารักกันชอบกันนะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ที่ช่องผมด้วยนะครับจะกราบพระคุณทุกท่านนะครับ อย่างสูงอย่างงามเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับอ่าสวัสดีครับ